คุยเพลินเมืองไทย
คุณโสพลจากนครราชสีมา
อืม
ผมอายุเจ็ดสิบปีแล้วเมื่อก่อนจะวิ่งออกกำลังกายเป็นประจำแต่พออายุเพิ่มขึ้นวิ่งไม่ไหวแล้วครับ ควรจะออกกำลังกายแบบไหนดีโอ้โหอันนี้
ง่ายเลยพี่ตั๊กตอบก็ได้เหรอ
ไม่ต้องวิ่งอะตอบเลยให้เดินเร็วๆเดินเร็วๆเพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะวิ่งเดี๋ยวไปเป็นลมหน้าปากซอย
ตอบเลย อืม
ใช่
เพราะว่าแดดบ้านเรามันก็ร้อนด้วย
อาตาแล้วก็ไม่ต้องเร็วได้ไหม
นะคะ
ก็มีนะในซอยอาจารย์วิโรจน์สกุลชัยเจ็ดสิบห้าซอยสามก็จะมีแบบ
ค่ะ อะไรชื่อหรืออะไรหรือซอยอ๋อ
บ้าน <laughs> สกุลชัย
เออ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 นิตยสารนิตยสารเลยชื่อ
สกุลชัย สกุลไทยอ่ะนั่นสกุลไทย
ชื่อ magazine ใหม่หรืออะไร
ซอยสกุลชัย
ซอยสกุลชัยก็อยู่
ก็พูดไปเลยว่าซอย
เออ
ซอยจรัญเจ็ดสิบห้า
อ่
เออ
เข้าไปแล้วก็จะเป็นซอยสกุลชัย
า อ่า
เออ
ก็จะมีสุภาพบุรุษท่านหนึ่งน่ารักมากเลยก็จะใส่หมวกใส่รองเท้ามียี่ห้อทุกโค
เป็นไงคะ เออ
เจ็ดสิบเจ็ดสิบอัพจะซ้ำไป
เลอฮะ
แล้ว ท่านนี้เดินคนเดียวทุกครั้งที่อาจารย์วิโรจน์ออกมารดน้ำต้นไม้ยามเย็น
เดิน อ่า
อืม
ก็รดน้ำเราก็รดน้ำไปก็
แล้วไปฉีดใส่ท่านไหม
ก็ ก็จะเห็นท่านทุกทีเลยนะท่านก็จะเดินมาแล้วจะแบบเป็น gentleman มาก
เอ อเดินออกกำลัง
อืม
ออกกำลังเดินเดินครับเดินเดินไปเดินมาแล้วไม่ต้องเร็ว ไม่ต้องเร็วเลยนะแล้วก็ไม่ได้ช้าไม่ได้ช้าไม่ได้เร็วอันนี้คือรายหนึ่งอ่านี่
คือไม่ต้องเดินเร็วๆหรอก
ค่ะ
อ่าอันนี้นี่คือนี่คือเคสหนึ่งเคส
อืม
อ่า
ที่สองก็คือคราวนี้มาทั้งคู่อากงอาม่าเลยอากงอาม่านี่จะต้องมีข้าทาสบริวารมาละ
อ่า
เพราะท่าทางอากงอาม่าเนี่ยจะ weak เจ็ดแปดสิบเหมือนกัน
อ่า
weak แล้วก็ท่าทางจะไม่สบายด้วยแล้วก็หมอจะต้องต้องต้องบอกว่ากายภาพบำบัด
อ๋อ ค่ะ
ก็ต้องออกมายืนเดินยามเย็น
ครับ
อาข้าทาสบริวารก็จะก็จะมาละก็จะแบบ
อืม อ่า
แห่แหนมาละอันนี้แห่แหนมาแห่แหนมาเป็นกลุ่มเลยแล้วก็ไปเออแล้วก็รดน้ำเห็นเออมีความสุขอีกคนหนึ่งเป็นอาเจ้อาซ้ออาซ้อ
อืม
เดินเหมือนกัน
ก็ประมาณสักหกสิบท่าทางก็จะเป็นสาวแบงค์
อ่า
สาวแบงค์นะน่ารักมากเลยใส่หมวกใบปิดกว้าง
โอ้โห
<laughs> แล้วก็ถือถือถือไม้อันนึงแล้วก็ใส่รองเท้ายี่ห้ออีกแล้ว
ถือไม้ทำไม
ถือแล้วก็เดินเดินเดินตีหมา
อ๋อไล่หมา
<laughs> ในซอยมันจะมีหมา
เป็นการออกกำลังกายอีกแบบหนึ่ง
เออ ใช่ใช่
<laughs> เอาไว้ไล่หมา
ตอนนี้วิธีการเดินเนี่ยดีแต่ว่า
อืม
คือเดินเดินเป็น speed เร็วๆนิดนึงแล้วก็ชะลออย่างเงี้ยจะได้ในเรื่องของหัวใจ
อืม
นะนะอันนี้ต้องมองงี้
อืม
ครับ
แต่มันมีข้อแม้นิดนึงมันมีนานแล้วเรื่องนี้นานแล้วมีท่านรัฐมนตรีในอดีตท่านหนึ่ง
ครับ ครับ
เดินเหมือนกันออกกำลังโดน รถ
อ๋อ
รถอะไรนะเขาเรียกรถอะไรรถเมล์เฉี่ยวไปเลย
เฉียว เฉียวเฉียว
ก็ก็ก็ไปเสียที่โรงพยาบาลเพราะฉะนั้นเนี่ยให้บอกว่าการเดินก็ต้องดูหน้าดูหลังเหมือนกันนะออกกำลัง
อืม
ครับครับ
เนี่ยไม่ได้ไปเดินตามสาทรสีลมหรืออะไรเออเดินในซอยหมู่บ้านได้พี่หนิงบางทีคนเราอายุมากๆเราไปเงงงงงเนี่ยเจ็ดสิบแล้วไปเดินงงงกำลังจะก้าวขึ้นฟุตบาทรถเมล์เอาไปกินแล้วมีอีกท่านหนึ่งก็อดีตรัฐมนตรีเหมือนกัน
อ่า
อืม
ครับ
เดินอยู่ในซอยตรงแถว งามอะไรนะตรงแถวนั้นมันมีภัตตาคารจันเพ็ญงามดูพลี
อัมดูพี เอองานดูพรี
งามดูพลี
ตกลงไปในท่อ
โอ้ยอมิตรพุทโ
อายุก็เยอะแล้ว
ทุ่ง
ธ
เพราะฉะนั้น
มหาเมฆจะไปตัดออกทุ่งมหาเมฆได้งามดู
ใช่ใช่
โท
พลี
ต้องระวังนะคะการเดินก็ต้องดูตาม้าตาเรือหน่อย
โทโท แล้วก็โชคดีคือถนนจรัญเนี่ยในซอยต่างๆมันจะเป็นซอยตันนะ
ค่ะ
ยกเว้นก็จะซอยสิบสามไม่ตันโอ้โหไปได้
อ่า แล้วรถเยอะไหมรถเยอะไหม
ซอย ซอยเอาซอยเจ็ดสิบสามนี่รถเยอะเลยแต่ซอยเจ็ดสิบห้านี่ก็เป็นซอยที่ที่อาจารย์วิโรจน์อยู่เนี่ยนะครับ
ไม่ได้อย่าไปเดินตรงซอยที่รถเยอะๆค่ะ
ก็เป็นซอยที่แปลกเป็นฮวงจุ้ยแปลกนะ
อืม
ปากซอยก็ตีดหนึ่งพอเข้าไปในซอยแล้วอู้หูโอเค
บานเป็นถุงเขาเรียกถุงฮวงจุ้ยเขาเรียกถุง
เอ่อ เขาเรียกว่าฮวงจุ้ยน้ำเต้า
อ๋อน้ำเต้าเหรอ
น้ำเต้าก็ได้
น้ำเต้าปากเล็กๆไงแต่พอเข้าไปข้าง
อ่า
น้ำเต้า
ในเนี่ยมันสามารถชอนชัยไปสี่ห้าจังหวัดได้
ถุงเงินถุงทองก็ได้น้ำเต้า
อุ้ยตายแล้วนั่นแหละ
เออเพราะ
ก็ได้มันมา
เออเป็น
ฉะนั้นเนี่ย
รูปแบบเดียวกัน
ถุงปากเล็ก
จะเป็นซอยที่หลายๆคนก็จะลัดไปโน่นไปปทุมไปอะไรแต่ก็โชคดีมากแต่ซอยมันเล็กไงเลยบังคับว่ารถไม่ไม่วิ่งเร็ว
อืม
อ๋อ
เออพอพอเราเห็นรถมาแบบผู้สูงอายุก็สามารถเออวัยรุ่นใหญ่เนี่ยก็จะรู้ละพอเขาเห็นรุ่นใหญ่ปั๊บรถก็ชะลอทันที
อ่
ก็ทำไม
เออ
า
ต้องไปเดินกลางข้างถนน
โชคดีโชคดี
เอออันตรายอ่ะเราเรา
กันนะ
ไม่
ทำไมอ่ะ
มองว่าอันตราย
ในซอยเดินในซอยเดินใน
ก็นั่นแหละก็ถนนน่ะข้างถนนน่ะซอยก็
ซอยที่มีรถต้องระวัง
เออเดินในซอย
ถนนน่ะ
ต้องระวัง
ซอยก็ก็สองเลนเอง
ไม่มีบ้านเหรอพวกนี้ไม่มีบ้านกันเหรอ
ค่ะ
ไม่ใช่
ครับ
ไหนพี่ก็
<laughs> เดินจงกรมอยู่ในบ้าน
มีมีห้องนอนไหมครับ
บ้านอาจจะเล็กเออ
อ้าวอย่างอย่างอย่างบ้านอาจารย์วิโรจน์ก็แปดสิบวาพอแปดสิบวาเนี่ยห้องนอนก็ยี่สิบห้าเมตรตารางเมตรอะไรนะ
มี ห้องรับแขกมีไหมครับ ห้องรับแขกมีไหมครับ
ห้องรับแขกก็ติ้วเดียว
หน้าหน้าบ้านข้างในลงรถอะไรมีไหมครับอ่าห้องแค่นี้ได้ไหมครับ
ที่บ้าน อ๋อมี
ถ้าถ้ากับอาจารย์เดิน
เดินไปเดินมาเบื่อไงพี่หนิง
คุณเดินเร็วๆอ่ะอ้าว
เบื่อต้องไปเดินข้างนอก
คุณจะออกกำลังกายคุณคุณจะเบื่ออะไรอ่ะ
เบื่อต้องไปเดินข้างนอกไปดูนกดูไม้
หรอ
คุณทำเพื่อร่างกายคุณอ่ะคุณจะเบื่ออะไรอ่ะ
มั่งเนาะ
อืม
อยู่แค่เนี้ยคุณเดินไปเร็วๆเนี่ยครึ่งชั่วโมงเนี่ยคุณไปกี่กิโลแล้วอ่ะ
แม่พี่ก็
เออเออ
เดินนกชมได้ทักอาจารย์วิโรจน์ด้วยสวัสดีครับอาจารย์วิโรจน์ก็ชื่นใจขึ้นมาแล้วเห็นอาจารย์วิโรจน์ก็ชื่นใจแล้วอะ
ไอ้ไอ้ไอ้นั่น ไอ้ไอ้ ไอ้อย่างนั้นอย่างนั้นเขาเรียกว่าเป็นการเดินเล่นไม่ได้ออกกำลังกาย
อ๋อจริงนี้
เดินไปเพื่อทักทายดูวันนี้คุณวิโรจน์เขาจะลดน้ำหรือไม่ฉันจะใส่หมวกใบเนี้ยเอามาให้คุณดูฉันจะเดินให้คนเห็นแล้วก็เดินให้รถเมล์เฉียวอย่างเงี้ย
เออ
มันไม่ใช่อ่ะ
แหมพี่ก็
แต่จริงๆการการเดินเนี่ยอย่างที่บอกว่าต้องดูตาม้าตาเรือหน่อยเออไปไปสวนขับรถไปจอดไปสวนสาธารณะเออดีกว่า
คุณเดินในสวนสาธารณะยังดี คุณไปสวนลุมอย่างนี้คุณไปสวนสมเด็จนี่คุณไปสวนรัชกาลที่เก้าอย่างนี้
มีเพื่อนด้วยเนาะมีเพื่อนอืม
ไกลเหลือเกิน
อ้าวก็
ไกลเหลือเกิน
ถ้าไกลก็อย่าไปไหนเดินอยู่ในบ้านเนี่ย
ค่ะ
ขับไปขับมาเป็นลมแล้ว
เดินเร็วๆให้เหงื่อออกปิดแอร์ให้หมด
อืม
อ๋อต้องปิดแอร์ด้วยปิดแอร์
ปิดแอร์ให้หมดเดินให้เหงื่อออก
อ๋อ
เพราะว่าเหงื่อมันจะออกมาแล้วมันจะมาไล่พวกรูไอเนี่ยเขาเรียกอะไรรูขนเราขุมขนเราเนี่ยมันจะมีพวก
รูขุมขนเปิดรูขุมขนเออ สิ่งสกปรก
เศษอะไรที่มันละเอียดติดอยู่ตาเรามองไม่เห็นมันจะช่วยดัน
ค่ะ
อ๋อครับครับครับ
เปิดให้
อ่าเพราะงั้นสิ่งที่คุณโสพลถามมาว่าวิ่งตอนนี้ก็ชะลอการวิ่งหน่อยเดินแต่จะเดินที่ใน
ชะลอนะ
เดินอยู่ในบ้าน
สวนอย่างที่พี่หนิงว่านี่
แม่ถ้า
ถ้าไม่ไปสวนมันไกลอย่างที่อาจารย์ว่าไม่ต้องเดินไปถือไม้ไปหมามันมาไหมหมา
ก็ได้หรือในบ้านก็ได้ เออไม่มีความสุขอีก
ไอ้นี่จ้องจะไปมีเรื่องกับหมาแล้วอ่ะคิดตรงนี้ก็เริ่มต้นผิด
ไม่มีความสุขอีก
ถ้า
แล้วอะ
ถ้าพูดเป็นภาษาละครของเราก็คือลด
เออ
tempo ลงมา
อะไรนะ
เออ
เออ
อะไรนะ
ลด tempo
รถ tempo คือ
เออ
เวลาเราเล่นละครมันต้องมีการไล่ tempo ไง
รถ tempo คืออะไรอ่ะ
ลดลงมานิด
tempo ช้าๆแล้วพอถึงตอนถึง
เออ
tempo
อู้ดูหน่อย
ไล่ tempo ใช่ไหมแล้วก็ลด
อ่ะ
tempo ลง
คุณสมพร
เร่งจังหวะเขาเรียกเล่นจังหวะเร่งจังหวะ
คุณสมพรลองมาฟังดูว่าการเดินนั้นดียังไงเขาบอกช่วยให้กล้ามเนื้อตอบสนองดีขึ้นเวลาเราเดินออกกำลังเนี่ยจะช่วยให้ลดระดับกลูโคสในกระแสเลือดด้วยแล้วเขาบอกว่า เดินเป็นประจำจะลดความดันในกระแสเลือดและอาการโรคหัวใจวายเฉียบพลัน
อ๋อแน่นอน
อ
ในวัยนี้นะคะจะหกเจ็ดสิบเนี่ย
ืมอืมอืม
วิ่งไม่ดีนะครับอย่าไปวิ่งอะไรคุณโสพล
ผู้ที่ออกกำลังกายด้วยการเดินติดต่อกันนานเก้าสิบวันจะชะลอริ้วรอยและช่วยให้กระปรี้กระเปร่าอันนี้ดีแต่ไม่ใช่เดินติดกันทั้งเก้าสิบวันนะอาทิตย์หนึ่งอาจจะสักสามวันอะไรเงี้
ครับ อ๋อ อ๋อมัน
ถูกถูก
ยนะคะ
มันจะเด้งขึ้นเหรอฮะมันจะเด้งขึ้น
อย่าหักโหมอย่าหักโหม
นะจะไม่มีริ้วรอยแล้วก็จะช่วยให้สมาธินั้นดีขึ้นนะคะเขาบอกว่าเดินออกกำลังกายอย่างน้อยที่ละสี่ชั่วโมงสี่ชั่วโมงก็คือวันละอาจจะชั่วโมงหรือครึ่งชั่วโมงช่วยให้ไขมันส่วนเกินรอบเอวลดลงได้ถึง สิบหกเปอร์เซ็นต์
<laughs> โอ้
แล้วใครที่มีปัญหาเรื่องของท้องผูกการเดินจะช่วยระบบย่อยอาหารได้ดีนะคะและช่วยให้คุณหลับสนิทอีกด้วยนอนหลับด้วย
เนาะแล้วก็มีสมาธิด้วยใช่ไหม
ดีมากเลยนะคะ
คุยเพลินเมืองไทย